สวัสดีสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Mini World ep ที่สี่ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเล่นเลย ตอนนี้ข้างนอกมันจะเป็นยังไงไปดูกัน ทำไมของมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมไอ เอาแหละได้เวลาผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนบาย